ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะฮะคิวเคลือบแก้วนะครับสำหรับรถ ที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้ จะบอกว่าคันนี้ ไม่ได้มาเคลือบแก้วกับเราเพียงครั้งแรกครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ย จะเคลือบแก้วใหม่เลยทุกครั้งหลายๆท่านจะเห็นว่ามีคนเอารถมา maintenance บ้าง เคลมบ้าง นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับสำหรับรถที่มีการดูแลกันตลอดและก็แต่งตลอดด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะเป็น สามห้าศูนย์ convertible นะฮะก่อนหน้านี้นะสำหรับคันนี้เนี่ยจะไม่ได้เห็นว่ามีของแต่งอะไรมากมายจะเป็นรถเดิมๆอยู่นะครับ ปั๊มเบรกเหมือนเดิมชุดแต่งยังเป็นชุดเดิมอยู่แต่หลังจากที่ลูกค้านะครับหรือว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาเขาได้ไปใช่ปะเขาก็จะมีการตกแต่ง เปลี่ยนสเกิร์ตหน้าเปลี่ยนซุ้มเปลี่ยนเพิ่มชิ้นส่วนที่เป็นคาร์บอนมาสปอยเลอร์หลัง คือเปลี่ยนทั้งคันนะครับ มาเรื่อยๆนะฮะลูกค้าก็ลูกค้าคนนี้ก็ มาทำเคลือบแก้วเรื่อยๆนะตามจังหวะตามเวลาและอันนี้ก็ถึงเวลาสมควรนะครับที่เราจะได้เคลือบแก้วกันอีกหนึ่งรอบนะฮะ จะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ค่อนข้าง ดูดีมากนะครับ เรื่องของการแต่งรถนี่เข้าท่าเข้าทางมากล้อหลังล้อหน้าไม่ล้นเกินไปสวยงามปั๊มเบรกเหมาะสมชุดแต่งมีความเรียบร้อยสวยงามคาร์บอนกำลังดีไม่เยอะเกินไปนะฮะแถมคันนี้เป็นตัว cabriolet ด้วยนะซึ่งนะครับตัว cabriolet หลังคาผ้าเราสามารถทำความสะอาดแล้วก็ เคลือบแก้วบนผ้าได้นะครับช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดนะครับแล้วก็ การ การบีบน้ำแต่การบีบน้ำเนี่ยไม่ได้ทนทนตลอดนะ ทนระดับหนึ่งเพราะว่า texture หลังๆเนี่ยเขาเขาต้องการให้เป็น texture ผ้าอย่างนี้นะครับไม่ให้มันดูมันเป็นผ้าใบนะครับก็ ข้อดีของมันคือทำความสะอาดง่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของของแต่งของรถนะรู้สึกจะเปลี่ยนมาทุกชิ้นเลยนะไฟหน้าไฟหน้าไฟท้ายนะทำมาใหม่หมดแล้ว เท่ากับรถคันนี้นะครับจะมีชิ้นส่วนที่ยังคงเหลือในการเคลือบแก้วอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับซึ่งจะบอกว่าไม่เหลือเลยก็ได้ลูกค้าก็ ตัดสินใจที่จะทำการเคลือบแก้วใหม่นะครับก็ไม่มีปัญหาครับก็ ราคาเป็นกันเองอยู่แล้วและคันนี้นะก็ขอขอบคุณด้วยนะครับเจ้าของรถคือเจ้าสำนักของโฮมไทยนะครับเจ้าสำนักเจ้าสำนักมีสองสามคนผมไม่รู้มีกี่คนเนาะแต่มีสองคนหลักๆมีเมฆกับมีคุณก๊อฟนะฮะอันนี้เป็นรถของคุณเมฆนะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นนะ ขั้นตอนการเตรียมผิวสำคัญนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่มีความเรียบร้อยอยู่แต่จะบอกว่าไม่มีรอยก็คงจะไม่ใช่นะครับรถทุกคันมีรอยหมดนะฮะแต่ว่าคันนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ยากแต่ดูจากเครื่องมือแล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่ง่ายเพราะว่าเครื่องมือหรือว่าน้ำยาขัด พร้อมถึงแป้นขัดที่ใช้อยู่นะตอนนี้นะครับเป็นฟองน้ำขัดที่เป็นเบอร์ขัดหยาบทั้งสิ้นนะฮะ เนื่องจากรถเนี่ยมีการทำสีมาเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ รถที่ทำสีมาเนี่ยแล้วก็ปล่อยให้เวลาได้เซ็ตตัวเต็มที่อย่างนี้นะครับสีจะมีความแข็งมากๆนะครับบอกเลยว่าสีจะมีความแข็งมากๆก่อนที่มันจะคมขนาดนี้นะฮะเมื่อสักครู่นี้จะมีรอยเต็มไปหมดเลยแต่เราให้มาดูกันตอนที่ไม่มีรอยแล้วเพื่อความชื่นใจนะของเจ้าของรถนะครับเดี๋ยวเห็นสีรถตัวเองก็จะตกใจนะครับ พามาดูแต่ที่เห็นเนี่ยยังไม่ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จสิ้นนะสังเกตนะยังมีการขัดอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการขัดนะครับก็ยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งอาจจะต้องมีการขัดฟินาเล่กันอีกหนึ่งครั้งนะครับจะบอกว่าสีแข็งมากครับคุณเมฆครับกับสีคันนี้นะฮะสีขาวไม่มีมุกนะฮะเป็นคนขึมๆนะฮะไม่มีมุกนะฮะไม่หานะครับตอนนี้ก็ยังไม่หานะครับแม่ก็ขออภัยด้วยนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราเหลือเหลือในส่วนของการขัดสปอยเลอร์ถ้ามองดูดีจะเห็นนะฮะว่าสปอยเลอร์เนี่ยยังยังมีรอยอยู่เล็กน้อยนะสปอยเลอร์ยังมีรอยอยู่เล็กน้อยนะครับไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับเนี่ยเห็นนะ ตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้ยังยังเห็นยังเห็นรอยอยู่เห็นปะ ตรงมองหลอดไฟนะครับเพราะเดี๋ยวตรงนี้ต้องแก้เพิ่มนิดนึงนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับสังเกตนะห้องจะดูคึมๆหน่อยนะครับสำหรับสีขาวนะให้ความรู้เลยนะฮะ เวลาขัดรถสีขาวเปิดไฟสีขาวทั้งห้องไม่ได้นะฮะมันจะมองไม่เห็นรอยต้องเปิดไฟสีเหลืองอย่างที่เห็นนะตอนนี้เพราะสีขาวแล้วก็เปิดมืดๆหน่อยนะครับ ก็จะทำให้สีขาวเนี่ยมองเห็นงานได้ง่ายที่สุดนะครับคือถ้าเรามองเห็นงานนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวงานจะดีแน่นอนถ้าทำงานแต่มองไม่เห็นนะก็จะ มันก็จะมองไม่เห็นนะเนาะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเงานะครับเพราะนั้นเราต้องเปิดไฟยังไงก็ได้ให้ให้สามารถมองงานเห็นนะฮะมันจะได้ขัดได้อย่างชัดเจนและแน่นอนนะครับตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการขัดผิวอยู่นะครับตั้งแต่เช้ามาเนี่ยขัดคันนี้อยู่คันเดียวนะฮะไม่ได้ขัดคันอื่นเลยนะครับแล้วก็ ล้างรถบ้างนะครับล้างรถบ้างวันนี้มีรถมาให้ล้างบ้างเล็กน้อยจะบอกว่า เป็นผลงานในระดับเจียระไนเลยทีเดียวรถสวยอยู่แล้วนะครับแต่ บางทีขัดในระดับปกติไม่ได้นะครับคันนี้ต้องขัดในระดับเจียระไนรถเลยทีเดียวเพื่อให้ผลงานออกมาได้ดีเยี่ยมนะฮะจะบอกว่าเดี๋ยวจะแกล้งเจ้าของนิดนึงนะฮะ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกเจ้าของไม่กล้าขี่นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับคันนี้ก็เป็นเจ้าของสำนักโฮมไทยนะครับ โฮมไทยร้านนี้นะครับก็เป็นร้านเนี่ยเห็นอยู่นะครับโฮมไทยมอเตอร์ไบไซเคิลมอเตอร์ไซเคิลโฮมไทย Build and Service นะครับคือทั้งซ่อมบำรุงแล้วก็ในส่วนของการ ตกแต่งแบบ ดี ไอ วาย นะฮะซึ่งร้านนี้นะครับ จะเน้นในเรื่องของ Harley Davidson อะไรอะไรมีครบหมดเลยนะฮะกับรถคันนี้นะครับซึ่งไม่ไม่ตรงกับ character ของร้านเท่าไหร่เพราะว่าเจ้าของนี่แอบซิ่งนะครับขอบคุณน้องเมฆมากๆขอบคุณคุณเมฆมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจครับให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับวันนี้มิกกี้ อาร์ พี เอ็ม ขอลาท่านผู้ชมนะฮะไปทำงานต่อก่อนนะฮะแล้วก็ออกจากห้องนี้นิดนึงเพราะเสียงดังเหลือเกินนะฮะวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ